อุ้ยหลังเข้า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 
อยากอย่างไรเหี้ย เจเอามันตายดิ
เออตายละ
จี
ชนะละเฟิร์สชนะละ
ไม่มีปืน
ชนะที่แปลว่าแพ้น่ะ ต้องให้พี่แบกอีกแล้วครับ ดูกูต้องหมั่นเข็ม
เฮ้ย
ว่า
ปืนอะไรเนาะปืนอะไรเนาะ
กูมีละ
เอ้าเหลือเฮียกอกูยังเยอะเลยแม่ง
เฮ้ย เน่ได้ม่วง พอดีว่าพี่เทพเกินไอ้เฟิร์สอะ
อะไรม่วง
Standard stock here. Level 3.
อย่างฮะแบบชอบอา อานี่เลยวะฮะชอบปืนพกอะ ปืน พกที่มันยิงรัวๆเหมือนก๊อก 18อย่างประมาณเนี้ย
Loot my there. They were my best friends growing up.
อ๋อเบาเกมเนี่ยเฟิร์สไปเอาดิพันท้ายอ่ะ
เขาว่าชอบแบบเวลายิงแม่งยิงแม่งกอแตกเลยฮาเล่นอารีนาฮาก็เล่นปืนนี่แหละ เพราะว่าฮาเก่ง
ไม่มี ไอ้แอะกล้าพูด สามหาว
ยองหอง
เฟิร์สไปเอาดิพันท้ายตรงบ้านหลังนั้นที่กูมาคืออะไปเอาดิ
บ้านไทยเหรอ
พันท้าย
อะไรนะบ้านไทยอย่างนั้นเหรอ
ไอ้บ้ากาม ไอ้ตาบ้านี่แน่ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ขี้บอกตะเกาเด้
เฮ้ยว่าไป
A few moments later.
We are not alone. Look over here.
กูยิงระเบิดไปช่วยแล้วเจ๊เอ๋ย
เฟิร์สเฟิร์ส
Engaging the enemy.
เฟิร์ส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 มาเฟิร์สมา
ถึงแม้มันจะไม่โดนแต่ก็อย่าห่วงไปเลยนะ <coughs> เอาไม่เฮีย เปิดกูอย่างงี้
เฟิร์สมาเฟิร์สมาตามมา ก็แตก
Reloading.
ไปอยู่
อ้า
Just topping up my shields.
แม่งเอ้ยเฟิร์สก็แตก กระแตก จุกจุกจุก เฮ้ยเฟิร์สต้องหา
ก็แตก
Death is just the heart of electrical impulses disobeying.
ที่แคมป์ว่ะ
เฮ้ย
สวย
ขี้หมดโอ้ใครรัดกูอีก
เฟิร์สซ้ำซ้ำซ้ำ
ใครรัดกู ซ้ำได้ซ้ำเด้อเฮ้ยอยากลองอีโมดว่ะแต่กูกลัวแม่งมีคนมือที่สอง เอ้ยมือที่สาม
อู้กูทำไม่ได้เฟิร์สซ้ำที
Recharging my shield.
ใน
สวยมันตายละ เข้าวง
เพราะว่ามันมีตัวทำนะ
โอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยนี่รัดก็ไอ้เฟิร์สไอ้เหี้ยเอา magazine กูไปหมดเลยไอ้หำ
เฮียละกูไม่ได้เล่น
เออลืมไปละกูใหม่ละ
Thank you.
โอเค
มัน
ก็แตก
ไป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 
กูยิงโดนเม็ดเดียวไอ้เหี้ยก็แตกเลย
อ๋อมันน่าจะบาดเจ็บ
Grenade.
เฮ้ยระเบิด
ลบพอดี หาดักหน้ามาแล้ว
ไปวิ่ง
Long walk to the next ring.
มันมีไหน
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ไอ้จะหนีไปแล้ว
ดาวดาว
I took an enemy down.
สวย
เฮ้ย ตรงหา
มันไม่หลังเข้าอ่ะ บินไปบนฟ้าแล้วเฟิร์ส
เนี่ยตะกี้ฮานได้เห็นมันอยู่ตรงแถวนี้นี่หว่ามันไปไหน
อยู่ไหนแล้ววะ เฟิร์สเนี่ย
Enemy very close.
ไม่อยู่แถวเนี้ย
ข้ามวยเก่งเนาะมึงเนี่ยเออเจอละ เจมาหน่อยมันดักเขา
มันบินอยู่แถวบนฟ้าน่ะ อยู่ไหนวะ
เจ๊ขัดใจมามันดักเขา
ไหนวะ ต้องหาที่แคมป์ว่ะ มันดักเอ
หนึ่งตัว
เอ๊ะ
Healing my wounds.
มันโกงไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
ตัวไหน
ไอ้ตัวที่มันขว้างแล้วมันใช้ skill เหี้ยไม่ได้สักอย่างนั่นน่ะ
อ๋อ
นั่นหรอมัน
ตัวกูไม่จะเป็นอ๋อเจอละ ตาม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  ดาว
Reloading.
มีใครใช้ กระสุน sniper เลย
I downed an enemy.
ไอ้นี่ไง เออ นี่ไงเฟิร์ส
The host, sentinel, sniper ammo here.
ไหน แม่งเสียไอ้เกาะ
Reloading.
ไปไป
เล็กๆไปเลยให้ต้องเก็บเยอะๆมันหรอ
อันไหนเออไอ้ก้อนเล็กๆเก็บไว้ มันจะเอาไว้ปั๊มชิวแล้วมันแรงเอ้ย ศัตรูหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ว่าล่างหลอกว่ะ เฟิร์สเรียบไปตามมา จะไปหา
จากุระคุง
45 seconds until ring closure.
จักระ จักระ
ได้เวลาหาที่แคมป์แล้วเฟิร์ส
ไม่หาไปอยากเล่นสไนแล้วว่ะ
เร็ว อุ้ยมันบูละ เร็วเฟิร์สเร็ว เดือดมากจังหวะนี้เดือดมากเฮ้ยแม่งเหลือสี่ทีมละสี่ทีมแล้ว เราจะเป็นหนึ่งในนั้นว่ะเฟิร์ส
มีเวลาหมดเลยเหรอ่ะ
เมีย
ฮาอุตส่าห์อัพแล้วเนี่ย ฮาเสียชิวเล็กไป ละ
We are not alone. Look over here.
อยู่ไกลๆหน่อยเด้อหาเข้ามาได้นะ
อ่ะ
หาขออันนี้ก่อน เล่น sniper
เป็นไงนะ ไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวเหย
ว่า
ใจเย็นๆ เฮ้ย
ปึ๊บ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 
อยากอะไรวะไอ้เหี้ย
อุ้ยหลังเข้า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 
เจเอามันตายดิ
เออตายละ
Don't confuse my kindness for weakness.
อุ้ยเจ็บว่ะ
Just topping up my shield.
เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา
บอกแล้วว่าหลังมี
Lights out for the kill leader.
อยู่ไหนวะ
ตรงแถวนั้น เฮ้ยโดนไอ้เจ สวย
ดำหมดดำหมดดำหมดโอเคสวย
เข้าวงก่อนเข้าวงเดี๋ยวเพิ่งหิว เก็บของก่อนละกัน <laughs> อย่าเพิ่งหิว
อย่าเพิ่งหิวไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูเนี่ยกูไม่ก็เข้าวงไปใต้ไก่เลย อย่าเพิ่งหิวอะ
ก็ของที่มันอยู่นอกเอ้ยไอ้เจ
ฮะ
เดี๋ยวคิงเอาไปนะ
เอ้าอีอูอีอี
เดี๋ยวคิงเอาไปนะ
My wings.
เฟิร์สเหลือแต้มเหรอ
เนี่ยอ๋อเอาไป
เฟิร์สเหลือแต้มไหม
ใจใจ
มีแล้ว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 
โอ้โหเราจะมีกันทั้งที่ไม่ได้เดี๋ยวคนเดี๋ยวหาว่ารังแก
เฟิร์ส กดชุบพร้อมกันอะอย่างเท่เลย
<laughs> มันแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงตัวไหนดีอะไรประมาณเนี้ย
เปิดปะ
ไปเฮ้ยให้ได้กล่องยาอย่างเยอะเลยดูดิ
เออได้เลยเก็บไว้ คนอย่างมึงนี่มันจำเป็นอยู่ละ
Standard stock here. Level backpack here. Level 3.
พูดเป็นเล่น
เปิดปะเข้าวง เร็ว
เป็นเล่นแป๊บหนึ่ง
บอก เอ้ยต้องรีบไปหาที่แคมป์ก่อน ถ้าเกิดหาที่แคมป์ช้าเนี่ย
หาหาเก็บระเบิดอยู่เนี่ย
เราโดนนะ
โอเคไปเฮ้ยห้าขอเปลี่ยนปืนด้วยห้ามาเล่นแล้วนะ sniper
ไม่เปลี่ยนเลย เดี๋ยวกูไปดูลาดเราให้
เปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วกัน
น่าจะแคมป์บ้านแถวนี้แหละ
We should move here.
ไป เกมมึงโดดไปไหนเนี่ย
ต่อไปที่เส้นของเวลา โอ้ยกูตกอ้าว บายบาย ว้า
กลายเป็นขี้กระป๋อง
ไอ้เหี้ยเปิดไปชุบกูดิ
อยู่นี่
โอเค
เอออยู่นอกวงนิดหน่อย
กำลังไปกำลังไป เฮ้ยวงกระบีบช้าอยู่นะ
อืม
จะเก็บของหมดไหมนี่ เพื่อนโดนละ เออ เก็บไปให้หมด
แต่มาเร็วๆ
ไป
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูแม่งเสียฟรีเลย
วงยังมาไม่ถึงเลยโอ้ยเชี่ยกูต้องรอ skill charge ใหม่ป่ะ เพื่อนไปหาไอแพดไออันนั้นที่คอเขา
อ้าวเกือบโดน
Thank you.
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ข้างบน
อุ้ยอุ้ย
มันเฮ้ยมันเห็นโคตรไวเลยมันเห็นได้ไงวะเฮ้ยโป้บอกว่าเฮ้ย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 
ตาวิเศษว่ะ
บอดฮาวขอสแกนหน่อยนะจ๊ะ นั่นสแกนไม่ถึง
Fence in position. The circuit is complete.
ต้อง ไอ้เฟิร์สรีบไปหาทางเข้าวงตามมา
อืม
เฮ้ย
ก็ว่าไปก็ได้นะเจ๊เอ๋ย
นี่แหละกูอ้อมอยู่เนี่ยกูยังเท่เลยยิงกูไม่โดนวายกระจอก
อุ้ยเฮียแม่ง sniper ไอ้สัตว์อุ้ย
เฮ้ย
มันแคมโหดจังวะเฮีย
มาเอ้ยเดี๋ยวมันเป็นอาณาจักรแอดดับ
ไม่ได้เก่งควยอย่างหรอกไอ้เฮียเนี่ย บอกเลย ปืนถ้าปืนได้ลั่นแล้วก็น้องไม่มีวันเกิดน้องเข้าใจเปล่า
A few more meters.
น้องไม่ได้เกิดถ้าปืนพี่ลั่นก็เหมือนกับน้องฆ่าตัวตาย
7K
น้องการที่น้องเปิดจุดมาอย่างเงี้ยเหมือนกับน้องพยายามแบบเอาเชือกรัดคอตัวเอง
อู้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 
เหมือนเอางูเหมือนเอางูกัดตัวเองอ่ะ ฉันโดนงูรัดไงล่ะ
เฟิร์สมาหา ฉันโดนงูรัดว่ะเฟิร์สเร็วเฟิร์สเร็วรีบมา มันเอ้ยมันจะเป็นไอตัวนั้นอะไอตัวที่มัน สามารถเอ้ย stun skill แล้วก็สร้างไออันที่มันจะเกิดได้ ตัวอะไรวะจำชื่อไม่ได้
เอาทำลายตัวที่มันจะเกิดหรือว่าอันนี้มันก็ได้นี่
เออนั่นแหละ ต้องไปทำลายเฟิร์สไปกูอ้อมหลังให้อยู่
นะฮะอยู่หลังคิงไงไอ้เหี้ยไอ้เจ้
ตามมาตามมา ทำเพื่อทีม
I feel the long way see you again
มันเห็น
Just topping up.
มั่วไอ้เวน
เออระเบิด
ไอ้เหี้ย
โหจุกจุกจุก
Charging my shields.
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่แม่งกูรำคาญแล้วนะ
ฮะ
กูเปิดอติ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Take down an enemy.
สามสามสาม
Just topping up my shield.
ไม่เห็น
สามที สวย
Don't confuse my kindness for weakness.
กูอยู่นอกวงไอ้เหี้ย
อ๋อเจอละ เจอละเจอละ โอ้โห
Recharging my shields.
ตัวเดียวปะ ไหนได้ไปช่วยฮะขอห้าขอเก็บได้เหรอ
เออ โอ้โหใครรัดกูวะ
โอ้ ห้าขอยิงหน่อยครับไม่ได้ยิงเลยไอ้คุย